เชื่อไหมว่าทุกคนสามารถวิ่งระยะยาวได้ไม่ว่าจะเป็นฮาฟมาราทอนหรือฟูลมาราทอนเราแค่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ซ้อมมาก่อน <c oughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาลงงานวิง่งงานนี้คือลากูนา่าภูกเก็ตมาราทอนตอนลงสมัครเนี่ยก็รู้อยู่แหละว,ว่าคนจะต้องเยอะแต่พอมาเห็นจริงๆเนี่ยเยอะมากนี่ก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนะแต่เขาวิ่งจริงคือตีห้านี่ก็มาก่อนเวลามาถึงก็เริ่มวอร์มกันเลย2-3มกิโลยังไม่ทันเริ่มเลยแล้วดูสภาพเหงื่อก็ดีอะไรเรียบร้อยเพราะจะเป็นการเช็คสภาพร่างกายของตัวเองด้วยว่าเราพร้อมไหมบาดเจ็บไหม เราปลูกแน่นไปไหมนะครับจะได้ปรับได้คราวนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วคือยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลยนะฮะเรทพุ่งไปแล้ว150ยคือด้วยความที่แบบคนเยอะมากนะตอนนี้ตั้งใจจะวิ่งเพจ6นะครับแต่ว่าเราดูตอนสตาร์ทคือคนเยอะมากเพจ8เพจ9ไปเลยจ้าเนี่ยก็เวลามาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงคือถ้าไม่ได้มาเองก็จะนึกไม่ออกตอนแรกก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าเราก็วิ่งตามเพจที่เราซ้อมมาไม่ต้องกดดันตัวเองใครจะวิ่งเร็วก็วิ่งไปใครจะวิ่งช้าก็วิ่งไปเราก็วิ่งตาม สามเนี้ยก็วิ่งตามของเราแค่นั้นก็พอแล้วระหว่างทางเนี้ยก็จะมีคนเชียร์แล้วก็ให้กาลังใจเรานะแบบไปถึงนะไปให้สุดไปให้สุดอย่าก,กิฟัพอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีจุดรับน้านะมีจุดรับผลไม้อะไรอย่างนี้ผมนี่ก็แวะทุกจุดเลยนะครับก็ือคือทั้งลาดแล้วก็ทั้งกินนะมัวไปหมดทั้งน้ําทั้งเจลทั้งน้ําหวานเนี่ยผมเอาหมดเลยนะครับแต่ว่าก็จิบจบนะเพราะกินเยอะไปเนี่ยเดีย๋ยววิ่งไม่รอดเพราะว่าการลงงานวิ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนการเซ็ตเป้าหมายให้กับตัวเองมันทําให้เราขยันซ้อม มีเป้าหมายเราก็อาจจะขี้เกียจซ้อมแต่เรางานนี้เนี่ยเนยก็จบไปที่เวลา2ชั่วโมง22นาทีของโมง2ชั่วโมง3 1นาทีเป็นไปตามที่คาดเอาไว้จากการที่เราซ้อมมาในอนาคตก็จะทําให้ดีกว่านี้อีกพอจบงานแล้วก็ต้องนั่งพักกันแบบหนึ่งนะคะเดินไปเดินมาก็มีซุ้มของเติมยังอีกยังมีอีกเยอะนะคะก็นั่งกินกันต่อไปเจอเพื่อนพูดคุยเม้ามอยแป๊บหนึ่งเอาจริงโดยรวมก็สนุกดีนะครับเหมือนมาเติมไฟให้ตัวเองเราอะซ้อมมาฮาร์ฟแล้วพอแข่งรายการนี้เสร็จเนี่ยเราก็อยากไปฟูลมารารอนที่สินสองนะ เห็นไหมแข่งเสร็จเนี่ยมีเป้าหมายให้ซ้อมเลยทีเดียวก็ยังไงเจอกันงานแข่งสิ้นปีนี้นะครับ